ถึงแม้ว่าณวันนี้นะครับจะผ่านช่วงเวลาของเทศกาลฮาโลวีนมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับและอย่างที่รู้กันครับว่าในปีนี้เนี่ย จะมีหนัง slasher นะครับในชื่อเดียวกับเทศกาลอย่างฮาโลวีนภาคต่อนะครับเข้าฉายด้วยแต่ว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยเพิ่งจะมีการฉายย้อนหลังนะครับไปเมื่อสัปดาห์ก่อน นั่นก็คือ Halloween Kills นะครับหรือว่าชื่อภาคว่าฮาโลวีนสังหารนั่นเองนะครับก็เป็นหนังภาคต่อฉบับ reboot จากปี 2018 นะครับ โดยเรื่องราวในหนังภาคนี้นี่ก็จะดำเนินต่อจากภาคที่แล้วแบบทันทีเลยนะครับเมื่อฆาตกรปีศาจประจำภาคอย่าง MichaelMyers รอดตายจากกองเพลิงนะครับซึ่งเป็นกับดักของคุณยายรอรี่สโตรสนะครับตัวละครหลักอีกหนึ่งตัวของหนังแฟรนไชส์ชุดนี้ ที่ทุ่มสุดตัวนะครับเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อจะกำจัดไมเคิลนั่นเองแต่สุดท้ายฆาตกรคนนี้ก็ยังมีลมหายใจอยู่ครับ แต่ว่าความพิเศษของภาคนี้ก็คือไม่ใช่แค่ไมเคิลคนเดียวแล้วครับที่จะอยู่ในสถานะของผู้ล่า เพราะว่าชาวเมืองแฮดดอนฟิลด์ที่รับรู้ถึงข่าวร้ายว่าฆาตกรปีศาจคนนี้ยังไม่ตายนะครับพวกเขาจะไม่ยอมนั่งรออยู่เฉยๆรอมันมาไล่เชือดจึงได้มีการรวมทีมปิดเมืองและก็เป็นฝ่ายล่าไมเคิลนั่นเองและนี่ก็ถือได้ว่าเป็นไอเดียที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับสำหรับภาคนี้ รวมถึงตัวอย่างก่อนหน้าที่ปล่อยออกมา อุ่นเครื่องพวกเรานะครับผมก็คิดว่ามันค่อนข้างตัดออกมาได้ดีแล้วก็เห็นการบิวอัพต่างๆที่รู้สึกว่า Halloween Kills เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งภาคที่น่าจะเข้มข้นน่าดูเลย แล้วเราก็อาจจะได้เห็นนะครับไมเคิลเนี่ยเป็นฝ่ายเสียเปรียบบ้างเจอกับงานหยาบบ้างอะไรประมาณนั้น แต่สุดท้ายฮะความรู้สึกหลังดูนะครับพอดูจบ สรุปว่าไอทีม reunion ตัวละครเก่านะครับที่เราเห็นกันมานะครับจากภาคก่อนๆที่เคยเป็นผู้รอดชีวิตจากคมมีดของไมเคิล หรือบรรดาตัวละครวัยรุ่นเลือดใหม่ในเมืองแฮดดอนฟิลด์นะครับ สุดท้ายนี่พวกเขามารวมตัวกันก็ยังปราบไมเคิลไม่ลงฮะสักคงกระพันวัดไหนวะ คือจะมีดระเบิดปืนนะครับในภาคนี้นี่คือทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ คือการ return ของ MichaelMyers ในครั้งนี้เนี่ยเหมือนไฟในบ้านของลอรี่เนี่ยมันไปปลุกพลังในตัวไอ้ไมเคิลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับคือพี่แกรอดมาได้นี่พี่แกลุกขึ้นมาฆ่าแหลก คือในแง่ของหนัง slasher เรื่องหนึ่งอ่ะผมว่ามันทำได้ถึงมากๆเลยนะฮะถูกอกถูกใจแน่ใครที่ชอบอะไรสไตล์นี้คือเหมือนเรามานั่งดูมหากรรมคนบ้าฆ่ากันนะครับ รวมถึงตัวหนังเองนะครับในครั้งนี้เนี่ยก็พยายามจะแสดงให้เห็นถึงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับจากตัวละคร MichaelMyers ที่มันมีความน่ากลัวมากกว่าความเป็นฆาตกรนะครับมันสามารถสร้างความหวาดผวาสร้างบาดแผลในจิตใจของผู้คนทั้งที่รอดชีวิตหรือไม่รอดก็ตามนะครับ คือแค่คนคนเดียวมันสามารถสร้างความโกลาหลในเมืองเมืองหนึ่งได้นะครับโดยองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยมันก็ถูกสร้างนะครับแล้วก็เล่าผ่านสถานการณ์ในเรื่องนะครับ ออกมาให้มันเป็นรูปธรรมที่สุดนะแล้วเราจะเข้าใจเลยว่าเฮ้ยทำไมคนทั้งเมืองถึงอยากจะยับยั้งไอ้ฆาตกรคนนี้ โดยในภาคนี้เนี่ยตัวละครไมเคิลเองนี่ก็มีความโหดขึ้นเป็นทวีคูณเลยนะครับ คือเหมือนกับที่ตัวละครลอรี่สโตรเนี่ยได้บอกเอาไว้ในช่วงตอนปลายปลายเรื่องแล้วนะครับค่อนๆมาองค์สุดท้ายแล้วว่า แท้จริงแล้วเนี่ยไอ้ฆาตกรคนนี้มันไม่ใช่มนุษย์เดินดินกินข้าวแกงฆาตกรธรรมดาธรรมดามันไม่ได้กะโหลกกะลานะครับไอ้คนคนนี้เนี่ยมันเกิดมาเพื่อที่จะเป็นปีศาจ และแน่นอนครับภาคนี้เราจะยังไม่ได้เห็นนะครับลอรี่สโตรที่นำแสดงโดยเจมี่ลีเคอร์ติสเนี่ยเข้าไปซัดกับไมเคิลแบบตรงๆนะครับเพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยยังต้องมีการพักรักษาตัวนะฮะ เพราะบาดเจ็บจากภาคก่อนทีนี้ก็เลยเป็นโอกาสนะครับเป็นคิวของฝั่งลูกๆหลานๆแกจะขึ้นมามีบทบาทบ้างนะครับนั่นก็คือตัวละครคาเรนกับอัลลิสันสโตรสนั่นเองนะครับก็จะมีการโชว์ดราม่าโชว์คิวบู๊นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว Halloween Kills เนี่ยเนื้อเรื่องมันนิดเดียวครับแต่หนังมันเล่นแบบว่ายืดเยื้อนะครับไปยืดฉากการไล่ฆ่านะครับมีคนมาล่าไมเคิลไมเคิลฆ่ากลับสลับกันไปมาวนลูปอยู่แบบนี้เลยครับจนจบเรื่องซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยหากแต่ว่าเพื่อนๆถามหาหนังที่มันตื่นเต้นหนังที่มันมีความบันเทิงสูงๆเนี่ยอ่ะหนังเรื่องนี้เป็น choice ของคุณแน่นอน แต่หากเพื่อนๆถามถึงหนังคุณภาพคับจออาจจะต้องข้ามเรื่องนี้ไปก่อนนะครับหรือว่าไปรอดูในสตรีมมิ่งก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยหนังเรื่องนี้มันก็จะมีภาคต่อด้วยนะครับปีหน้าก็จะเป็นหนังที่จะมาปิดไตรภาคนะครับในชื่อ Halloween End นั่นเองก็หวังว่าตัวผู้กำกับนะครับแล้วก็ทีมงานจะหาที่หาทางให้หนังเรื่องนี้มันจบลงตัวเข้มข้นแล้วก็สมศักดิ์ศรีแฟรนไชส์ฮาโลวีนได้แบบจริงๆสักทีนะครับ และนี่ก็เป็นความรู้สึกทั้งหมดต่อ Halloween Kills นะครับใครคิดเห็นอย่างไรบ้างก็กดถูกใจใส่คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ